สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สวัสดีพี่น้องอยู่ที่ อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ครับ คุ้มข้าวเย็นเก้า ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าก่อนที่สิเดินทางกลับจังหวัดมหาสารคาม นะครับ เมื่อคืนนี้ผู้บ่าวภู มางานนะครับ มางาน วันครบรอบวันเกิดของท่านณัฐพงษ์พรหมมินทร์ อยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แต่ที่มันบ่สำเร็จครับ <laughs> ที่มันบ่สำเร็จก็คือลูกสาวกับแม่ครับ บ่สามารถที่สิเดินทาง ขึ้นฮอดเชียงใหม่ได้นะครับเนื่องจากว่า เมื่อคืนนี้นะครับ น้องธิดาลาวแล้วก็แม่ผึ้งแล้วก็อ้ายมังกร นะครับว่าสิ เดินทางขึ้นมานั่งเครื่องขึ้นมาต่อที่เชียงใหม่เพราะว่าขึ้นมาฉลองวันเกิดให้กับ ลุงนัทเพิ่น นะครับ แต่บังเอิญว่า ลุงนัทจองเครื่องให้ มันบ่มีไฟเลยนะครับ มันเต็ม ก็เลย บ่ได้มาครับโวยวาย <laughs> เพิ่นโวยวายเพราะว่าเอาคลิปอ่าที่น้องธิดาเล่าบอกว่า พ่อพ่อจะให้ไปไหมเชียงใหม่ <laughs> ถ้าพ่อจะให้ไปพูดมาคำเดียวหนูไปเลยนะนี่นั่งยนต์ไปนะครับ <laughs> เอาคลิปนี้แหละให้เพิ่นเบิ่งให้ลุงนัทเบิ่งลุงนัทก็ฟ้าวฟ้าวเคลียร์หาวจอง นะครับฟ้าวจองเอ่อ เครื่องแต่มันไม่มีครับ ก็ถ้ามันมีก็คงจะต้องนั่งจากอุบล ไปลงกรุงเทพแล้วจากกรุงเทพจะค่อยต่อมาเชียงใหม่เนาะ นะครับก็สิประมาณนั้นเพิ่นเครียดหน้างอ <laughs> บ่ได้มาหาพ่อ อยากมาร้องเพลงนะครับแล้วก็อยากอยู่ใกล้ๆพ่อตลอดนะครับสำหรับน้องธิดาลาวก็ คือบอกง่ายๆว่าคันเพิ่นอยู่ใกล้พ่อแล้วเพิ่นมีความมั่นใจในการขึ้นเวทีแล้วก็ในการร้องเพลงต่างๆเพราะว่าการก่อนที่เขาจะร้องเพลงเนี่ยนะครับเพิ่นก่อนที่ขึ้นเวทีเนี่ยเพิ่นสิร้องเพลงให้พ่อฟังก่อน จะร้องเพลงอะไรบ้างเนี่ยเขาจะร้องให้ฟังก่อน นะครับที่ร้องให้ฟังก่อนว่า แบบนี้บ่พ่ออย่างนี้ใช่ไหมพ่ออย่างนี้ถูกไหมคือเขาจะร้องแล้วก็ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็สิแนะนำ นะครับ ผู้เป็นพ่อก็สิแนะนำว่าเออต้องร้องจังซั่นจังซี่ ร้องแบบใด นะครับ ก็คือ เพิ่นสิมีความมั่นใจนะครับ ก่อนที่ขึ้นเวทีทุกครั้งเนี่ยเพิ่นสิโทรมาขอพร พ่อขอพรหน่อยก่อนขึ้นเวทีเป็นเด็กที่ฉลาดครับธิดาลาวเป็นเด็กที่ฉลาดและเก่งมาก นะครับเป็นเด็กที่ฉลาดแล้วก็เก่งเป็นคนที่เอ่อความสามารถครบนะครับความสามารถครบขี้ดื้อก็ครบ <laughs> คืออยู่ใกล้ใครแล้วไม่ทำให้ใครต้องต้องต้องอึดอัดนะครับสำหรับธิดาลาวครับ อยู่ใกล้ใครก็มีความสุข เพราะเขาจะเป็นเด็กที่ร่าเริง เป็นเด็กที่ร่าเริง เป็นเด็กที่เอาใจใส่คนอื่นเป็น แล้วก็รู้จักบอกง่ายๆว่ารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราอืมรู้จัก take care ความรู้สึกคนอื่นนะครับรู้จัก take care นี่คือธิดาลาว <laughs> เครียดว่าสิได้บ่แม่นเครียดหรอกครับหน้างอ <laughs> ตอนแรกดีใจครับ ดีใจแรงดีใจว่าสิได้มาครับพอแจ้งข่าวว่าลุงนัทหาไฟลต์บินให้ไม่ได้ เพราะว่ามันเต็ม เต็มทุกไฟลต์เลย โอ๊ย บาดทีนี้หน้างอ <laughs> แม่โทรมาหาพ่อยามใดก็ธิดาลาวอยู่ไหน อยู่นี่แหละ <laughs> หนูงอนพ่อแล้วนะอยู่หั้นนะ <laughs> ติดพ่อครับเพิ่นติดพ่อเพราะว่าความเชื่อมั่นเนาะนะครับ ความมั่นใจหยังต่างๆ พ่อก็สิเป็นคนออกแบบให้นะครับ ว่าเออยืนอยู่บนเวทีทำยังไงลูก ยืนอยู่บนเวทีเป็นพี่เลี้ยงให้นะ และควรจะพูดอะไรบ้างแบบไหนนะครับก็มีหลายๆคนเนาะนะครับก็อาจสิบอกว่าน้องเป็นสำเนียงที่ห้วนมากบ่น่าฟัง อันนี้ต้องขอประทานอภัยพี่น้องหลายๆครับเพราะว่ามันเป็นภาษาชนเผ่าเนาะนะครับ เป็นภาษาชนเผ่าก็คือน้องพยายาม soft พยายาม soft นะครับ เพราะว่าอ่าหนึ่งละนะครับ พี่น้องทางทางลาวเพิ่นก็ชนหลายชนเผ่านะครับ บางชนเผ่าเว้าม่วนม่วนคือทางทางเวียงจันทน์ซี้เว้าม่วนนะครับเว้าม่วนเว้าโดยเว้าก็ก็โดยคือกันเบิดนั่นล่ะครับ แต่ว่าสำเนียงแต่ละภาคพานพื้นภาษาคือบ้านเรานี่แหละครับ สำเนียงแต่ละภาษาก็สิแตกต่างกันไปนะครับ ในการออกเสียงเนาะนะครับ ก็ต้องกราบประทานอภัยพี่น้องหลายๆ <laughs> ที่บางทีน้องอาจจะเอ่อชินเคยตัวนะครับก็ก็เว้าง่ายๆว่าแนวว่าเพิ่นเพิ่นมันเป็น มันเป็นชนเผ่าเพิ่นเนาะนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ปลูกฝังอยู่กับกับภาษาแบบนี้ ปลูกฝังอยู่กับคำเว้าจั่งซี้มาจักว่าทศวรรษแล้วเนาะอืมก็ตั้งแต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าตานายมาตั้งแต่ป้าแต่ลุงสูงต่ำมาเรื่อยๆครับ มาจนฮอดยุคปัจจุบันของของน้องธิดาลาวนะครับ ถึงแม้ว่าเออ ความเจริญมันสิรุกล้ำเข้ามา แต่ว่าภาษาท้องถิ่นภาษาที่น้องเคยใช้มันก็อาจสิยังบ่บ่ทันได้บ่ทันได้มันบ่จืดจางหั้นนะอะบ่แม่นบ่ทันได้จ้ะมันบ่จืดจาง มันบ่จืดไปจากเอ่ออ่าพงพันธุ์นะครับ เผ่าเชื้อมันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าเว้าอาจสิ <laughs> อาจสิคือเผ่ากะแดงอะครับอืมเผ่ากะแดงผู้บ่าวภูก็บ่รู้เนาะนะครับว่าเผ่ากะแดงมันเผ่ากะแดงมันคืออิหยังอะนะนะครับว่ามันเป็นจั่งใด เอ่อก็เลยเกิดแบบว่าเออเป็นประมาณนี้ล่ะนะครับแต่ว่ามื้อนี้ครับผู้บ่าวภูนะครับพ่อภูกำลังจะเดินทางกลับนะครับไปกับอาเทพนะครับสารวัตรนะครับท่านสารวัตรเทพประจักษ์ชอบบุญนะครับเพิ่นพาผู้บ่าวภูไปหันมานี่ตลอดนะครับแล้วก็สิเป็นผู้ขับรถซอยขับรถให้ผู้บ่าวภูนั่งยามไปเดินทางไกลเนาะก็สิมีเพิ่นล่ะครับคอยเป็นพี่เลี้ยงนะครับคอยเป็นผู้ดูแลต่างๆนะครับว่าสิเป็นการเดินทางหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะนะครับ <coughs> ในช่วงที่อ่าเดินทางไกลๆแหน่ก็สิเพิ่นล่ะครับพาไปคันเดินทางใกล้ๆระยะใกล้ๆก็สิแม่นขับเองครับผู้บ่าวภูขับเองแต่คันเดินทางไกลก็ต้องแม่นท่านสารวัตรเทพประจักษ์ชอบบุญนะครับหรืออาเทพของน้องๆนะครับของน้องธิดาลาวนะครับท่านก็สิดูแลในการไปการมานะครับมื้อนี้ก็ใกล้ใกล้จะได้เดินทางแล้วนะครับก็คงจะได้เจอกันนะครับเจอกันกับน้องธิดาลาวเออ <laughs> เอาเรื่องราวเพิ่นมาเล่าสู่พี่น้องฟังซื่อดอกครับอืมผู้บางคนเป็นห่วงครับย้านย้านว่าย้านว่าเออถ้าน้องยังเว้าแบบนี้ย้าน เอฟ ซี เพิ่นย้าน เอฟ ซี เพิ่นเอ่อเซาฮักเซาแพงอะครับด้วยความเป็นห่วงเนาะนะครับก็ต้องขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆเลยนะครับที่ให้คำแนะนำนี้มาอ่าผู้บ่าวภูนะครับหรือว่าพ่อภูกับแม่ผึ้งเนี่ยกำลังปรับแก้นะครับกำลังปรับแก้ว่าเออน้องต้องพูดประมาณนี้นะลูกแต่บางทีมันก็เผลอออกไปนะครับมันเผลอก็มีบ้างนะครับ <coughs> แต่พอเวลาน้องพูดแบบซอฟต์ๆมันเหมือนมันเหมือนไม่ใช่ตัวตนของน้องนะครับก็เข้าใจอยู่เข้าใจน้องอยู่เนาะนะครับมันเหมือนไม่ใช่ตัวตนของเขามันเหมือนเอาผู้ใดมาอยู่ในร่างก็บ่รู้จั่งซี้นะ <laughs> เพราะว่าผู้ฟังก็มันก็ขัดๆหูอยู่นะครับมันก็ขีนๆหูอยู่ก็เลยต้องคอยปรับแก้ไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆให้น้องซอฟต์ลงเรื่อยๆเพื่อเอ่อเพื่อบ่ต้องกดดันหลายเพื่อเพื่อให้เป็นธรรมชาติจักหน่อยนะครับค่อยๆ slow ค่อยๆ slowly slowly ลงเรื่อยๆนะครับก็คือให้น้องได้ปรับแก้ปรับแต่งตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ทำความคุ้นเคยก็น้องเพิ่งเข้ามาอยู่เนาะนะครับเพิ่งมาเข้ามาเรียนรู้นะครับเพิ่งเข้ามาเรียนรู้โดยเฉพาะการเป็นนักร้องของน้องก็เป็นนักร้องแค่เดือนกว่านะครับเป็นนักร้องแค่เดือนกว่าก็เลยต้องมีการปรับแก้แต่งเติมอิหยังหลากหลายนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณนะครับคำแนะนำของเอื้อยของอ้ายของป้าของลุงของพี่ของน้องของพ่อของแม่ที่แนะนำกันเข้ามาหลายนะครับ <coughs> ก็พ่อภูกับแม่ผึ้งก็พยายามปรับแก้แต่งเติมเพื่อให้น้องเนี่ย อ่า เข้าได้กับ กับทุกคนเนาะนะครับ แต่มันก็อาจสิบ่ทันได้ถูกใจทันทีนะครับ ก็อาจสิบ่ทันถูกใจทันที แต่ทุกถ้อยคำทุกการตำหนิติชมมา ติเพื่อก่อมานะครับ ผู้บ่าวภูน้อมรับเอาไว้เบิดนะครับ แล้วก็เอามาพิจารณาดู เออ ลูกเราตรงนี้นะ อ่า อ๋อ ลูกเราเป็นแบบนี้นะ เอ่อ เรา เราต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้าง ประมาณนี้นะครับ ก็คือเฮ็ดให้แบบ เอ่อ ให้น้องเนี่ยพยายามบ่กดดัน เวลาที่น้องปรับเปลี่ยน เวลาที่น้องแก้ไขนะครับ ก็เป็นคำเตือนคำติชมที่ดีนะครับ หลากหลายอันหลากหลายอย่าง <laughs> แต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่ข้อย ที่ข้อยมักที่สุดนะครับ มักที่สุด เอ่อ มีคอมเมนต์หนึ่งผม ผู้บ่าว ผู้บ่าวภูก็จำบ่ได้ว่าชื่ออิหยังนะครับ เพิ่นเม้นมาว่า พ่อภูร้องเพลงเพราะมาก ร้องเพลงเพราะมาก แต่เสียงไม่กังวาน เสียงไม่ทะลุดนตรี ก็เลยไม่ดัง อันนี้ถูกต้องนะครับ ถูกต้อง เพราะผู้บ่าวภูเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเพื่อที่จะมาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังซะมากกว่าครับ <laughs> เพราะว่าโดย โดยปกติแล้วนี่ เพราะเราตอน ตอนแรกเนี่ยผู้บ่าวภูชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจนะ ชอบร้องเพลงมาก วันไหนไม่ได้ร้องเพลงนี่ต้องเป็นไข้นะครับ มากเป็นชีวิตจิตใจ แต่พอเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย โอ้ เราไม่ชอบร้องเพลงเลย <laughs> อ่า ก็ ก็ชอบร้องแหละ แต่เราไม่ชอบไปโชว์อยู่บนเวทีอะ ไม่ชอบไปโชว์อยู่ตรงนั้น เราชอบเขียนชอบคิดมากกว่านะครับ เออ เป็น เป็นคำเว้าที่ เออ ต้องใจผู้บ่าวภูแรง เออ คอมเมนต์นี่ อืม สุดยอดนะครับ นึกว่ารู้แต่เราคนเดียว แต่อ๋อ มีคนรู้เหมือนเราอยู่ เหมือนมีคนรู้กว่าเราอีกนะครับ อืม พ่อภูเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมาก มีเสน่ห์ แต่เสียงไม่ทะลุดนตรีนะครับ ความกังวานบ่มี ก็เลยบ่ดังว่าซั่น โอ้ ข้อยนึกว่ามันมีแต่ข้อยรู้ เจ้าแฮ่งรู้ตั่วนี่เนาะซั้นดอก <laughs> แต่น้องธิดาลาวร้องเพลงเสียงธรรมดา แต่ว่ามีความกังวาน มีความ เอ่อ ทะลุดนตรี มีความกว้างของเสียง น้องก็เลยร้องออกมาแล้วเป็นที่ประทับใจ นั่นเห็นบ่ โอ้โฮ แสดงว่าคนนี้นี่สามารถเป็นครูเพลงได้เลย เป็นคนที่ เอ่อ สามารถ สามารถ เอ่อ เป็นโปรดิวเซอร์ได้นะครับ แต่ว่าผู้จำชื่อเพิ่นบ่ได้ มันชื่ออิหยัง เพราะเพิ่นเขียนเป็นชื่ออังกฤษมาเดะ ผู้บ่าวภูบ่รู้ อ่านบ่ออกนะครับ สุดยอดครับ คอมเมนต์นี้สุดยอด ผู้บ่าวภูชอบมาก <laughs> เออ ทำให้ อ๋อ มีคน มีคนที่เหมือนเราอยู่ มีคนที่คิดเหมือนเรา มีคนที่อะไรต่างๆ เพราะว่าหลายๆคน อ้าว เจ้าร้องเพลงม่วนบัดนี้เจ้าคือบ่เป็นนักร้อง เจ้ามาอิหยังจั่งซี้นะนะครับ หลายๆคนเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะว่า เอ่อ แม่นอธิบายไปพี่น้องก็คง มันมันยากที่จะเอ่อแบบว่าเข้าใจในในบริบทของของคำว่าคนเขียนเพลงคนนั่งทำงานอยู่เบื้องหลังเนาะนะครับก็เลยพอมีคอมเมนต์นี้ขึ้นมาก็เลยเออเอาล่ะบัดทีนี้มีคนเข้าใจกับเราแล้วก็สิเว้าออกไปครับประมาณนี้นะครับก็เลยได้เว้าออกมาสู่พี่น้องเราฟังอืมประมาณจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องครับ <laughs> อ้าวมื้อนี้สิพ้อกันกับน้องธิดาลาวอาจสิดึกนะครับอาจสิดึกเหตุการณ์สิเป็นจั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมรับฟังและขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับบ่ว่าสิเป็นบ้านรักอ่าพี่อุ๋งอิ๋งบ้านรักพี่อาอายบ้านรักเสียงวิหคบ้านรักอลังการโชว์บ้านรักทางระเบียบนะครับหรือบ้านรักหลายๆบ้านนะครับโดยเฉพาะบ้านรักศรีวิไลเฮานะครับขอบบุญขอบคุณเด้อที่ให้การสนับสนุนให้กำลังใจแล้วก็ support หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาให้นะครับต้องขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจนี่คือขอบไปทางฝั่งลาวนะครับขอบบุญขอบคุณก็คือพี่น้องฝั่งไทยเฮาเนาะนะครับอ่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ